แผนผังบอกตำแหน่ง สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องประเภทของแผนที่กันไป เราลองไปทบทวนกันสักนิดนะคะ
เอาละค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องแผนผังบอกตำแหน่ง สิ่งแรกที่เราต้องทราบ คือความหมายของคำว่าแผนผัง แผนผังคือการย่อส่วนสิ่งต่างๆ บนพื้นที่ขนาดเล็ก เช่นห้องเรียน โรงเรียน ห้องสมุด ลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่น เพื่อให้ทราบที่ตั้งของสิ่งเหล่านั้นได้ทั้งหมด เมื่อมองจากมุมสูงค่ะ ตอนนี้น้องๆ ก็ได้ทราบกันไปแล้วว่าแผนผังคืออะไร คราวนี้เราจะไปเรียนรู้การเขียนแผนผังเกี่ยวกับสถานที่สำคัญในชุมชนกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนจะเขียนแผนผังเกี่ยวกับสถานที่สำคัญได้นั้น สิ่งแรกที่ต้องรู้คือ สถานที่สำคัญในชุมชนว่ามีอะไรบ้าง อยากให้น้องๆ ออกมาบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ ว่าสถานที่สำคัญในชุมชนมีสถานที่ใดบ้าง ถ้าพร้อมแล้วออกมาบอกเพื่อนๆได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอบกันได้หรือเปล่า เรามาดูเฉลยกันนะคะ สถานที่สำคัญในชุมชน ได้แก่ บ้าน ซึ่งถือเป็นที่อยู่อาศัยของคนในชุมชน ถัดมา โรงเรียน ซึ่งเป็นสถานที่อบรมสั่งสอนให้นักเรียนมีความรู้ ถัดมาค่ะโรงพยาบาลหรือสถานีอนามัย คือสถานที่ใช้รักษาผู้ป่วยในชุมชนค่ะ ถัดมา วัด ถือเป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ ถัดมา ตลาด เป็นสถานที่ที่ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ที่ว่าการอำเภอ เป็นสถานที่ให้บริการเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ การเสียภาษี การจดทะเบียนขออนุญาตต่างๆ สถานีตำรวจ เป็นสถานที่สำหรับร้องทุกข์ ช่วยเหลือคนในชุมชน หรือกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้ที่ทำผิดในสังคม ที่ทำการไปรษณีย์เป็นสถานที่สำหรับใช้รับส่งจดหมาย พัสดุไปรษณีย์ โทรเลข ข่าวสารต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในชุมชน สนามเด็กเล่น เป็นสถานที่ที่เด็กๆในชุมชนใช้เล่นร่วมกัน เหล่านี้เป็นสถานที่คร่าวๆของชุมชนหนึ่งชุมชน เอาละค่ะ เมื่อทราบแล้วว่าสถานที่สำคัญในชุมชนมีอะไรบ้าง ต่อมาให้น้องๆเตรียมกระดาษดินสอและไม้บรรทัดกันได้เลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์เสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อมา เรามาเรียนรู้ถึงสัญลักษณ์ที่จะใช้เขียนแผนผังกันนะคะ โดยก่อนการเขียนแผนผังนั้น เราจำเป็นต้องใช้ทิศเป็นส่วนประกอบในการเริ่มแต่ละตำแหน่งนะคะน้องๆ โดยเริ่มจากทิศเหนือ เราจะเริ่มจากสี่เหลี่ยม เราจะใช้สี่เหลี่ยมแทนสถานที่ต่างๆ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล วัด เป็นต้น ส่วนขนาดของสี่เหลี่ยม เราจะอ้างอิงจากสถานที่จริงนะคะ เช่น โรงเรียนใหญ่กว่าโรงพยาบาล ดังนั้น สี่เหลี่ยมของโรงเรียนก็ควรจะมีขนาดใหญ่กว่าสี่เหลี่ยมของโรงพยาบาลนะคะ นอกจากสี่เหลี่ยมแล้ว น้องๆก็อาจจะใช้รูปทรงอื่นๆ เช่น วงกลม สามเหลี่ยม เส้นตรง เพื่อใช้แทนถนนหรือสถานที่ต่างๆในชุมชนได้นะคะ
และนี่เป็นภาพตัวอย่างของแผนผังอย่างง่ายๆภายในชุมชน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะคะ จากแผนผังหากว่าน้องหันหน้าไปทางตลาด จะเห็นว่าตลาดอยู่ทางทิศเหนือ ทางด้านขวามือของน้องๆคือทิศตะวันออก จะมีโรงเรียนตั้งอยู่ ซึ่งทางทิศเหนือของโรงเรียนจะเป็นที่ตั้งของสถานีตำรวจ และมีวัดอยู่ทางทิศตะวันออกของสถานีตำรวจ ต่อมาทางด้านซ้ายมือของน้องๆนั้น คือทิศตะวันตก จะเป็นที่ตั้งของที่ทำการไปรษณีย์ซึ่งจะมีหมู่บ้านอยู่ทางทิศเหนือ และมีโรงพยาบาลอยู่ทางทิศใต้ของที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ
ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของแผนผังกันนะคะ ว่าแผนผังเหล่านี้ให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ประโยชน์ของแผนผัง ข้อแรกก็คือเพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับสถานที่มากขึ้น โดยการจำลองผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ และประโยชน์ข้อ 2 ก็คือ สามารถรู้ระยะทางใกล้ไกลเพียงใด รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมฝึกเขียนแผนผังกันนะคะ เอาละค่ะ ขั้นตอนต่อไปนี้ น้องๆจะได้ลองฝึกกันแล้วนะคะ โดยจะให้น้องๆวาดแผนผังบริเวณชุมชนของน้องๆ โดยแต่ละคนสามารถออกแบบแผนผังได้ตามใจชอบ แต่แผนผังนั้นต้องมีสถานที่สำคัญของชุมชนอย่างครบถ้วน แล้วถ้าใครทำเสร็จแล้ว ให้เอาไปให้ครูประจำชั้นตรวจได้เลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
น้องๆทุกคนเก่งมากค่ะ เอาละค่ะก่อนจากกันวันนี้ เราไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิดกันดีกว่าค่ะ วิธีการง่ายๆ แค่น้องๆพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ว่าเป็นข้อความที่ถูกหรือเป็นข้อความที่ผิด ถ้าพร้อมแล้วไปลองทำกันเลยค่ะ แผนผังคือการย่อสิ่งต่างๆ บนพื้นที่ขนาดเล็ก ลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่นๆ เราควรใช้สัญลักษณ์แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมเท่านั้น ประโยชน์ของแผนผังสามารถบอกที่ตั้งของโรงเรียนและชุมชนได้ ทิศใต้ของอาคารพาณิชย์คือตลาด วัดและสถานีตำรวจอยู่ทางทิศเหนือของโรงเรียน
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
แผนผังคือการย่อสิ่งต่างๆบนพื้นที่ขนาดเล็กลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่นๆ เป็นข้อความที่ถูก เพราะเป็นความหมายของแผนผังที่ถูกต้อง
เราควรใช้สัญลักษณ์แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมเท่านั้น เป็นข้อความที่ผิด เพราะเราสามารถเลือกใช้สัญลักษณ์ใดในแผนผังก็ได้ตามความเหมาะสม
ประโยชน์ของแผนผังสามารถบอกที่ตั้งของโรงเรียนและชุมชนได้ เป็นข้อความที่ถูกเพราะแผนผังคือการย่อส่วนของสิ่งต่างๆลงในกระดาษหรือวัสดุอื่นๆ ทำให้ผู้อ่านสามารถเกิดความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ทิศใต้ของอาคารพาณิชย์คือตลาด เป็นข้อความที่ผิดค่ะ เพราะจากแผนผังทิศใต้ของอาคารพาณิชย์คือโรงพยาบาลค่ะ วัดและสถานีตำรวจอยู่ทางทิศเหนือของโรงเรียนเป็นข้อความที่ถูกค่ะ เพราะจากแผนผังจะเห็นว่าทิศเหนือของโรงเรียน คือสถานีตำรวจและวัดค่ะ
วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องแผนผังกันไปมากเลยนะคะ น้องๆทุกคนอย่าลืมฝึกวาดแผนผังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ